เกลือช้อนละลูกอะพี่
โอ้
ว้า
ยสวยมาก
สุดยอดน่ากินจังเลยอะ
นี่นะคะเรามีเลมอนเยอะมากเป็นพิเศษช่วงนี้ นี่คือเลมอนจากร้าน ตอนที่ปิดร้านเนี่ยไม่สามารถขายเลมอนได้ เขาก็เลยเอาเลมอนมาให้เราที่บ้าน เอามาทำเมนู
มีอะไรกินป่ะ
กำลังจะทำเลย
หิวข้าวอ่ะ
เดี๋ยวเราจะทำโซบะเลมอน เราจะเอาเลมอนนี้มาทำเป็นฮันนี่เลมอนด้วยดีกว่า
อืม
2 เมนู นี่มีเส้นอันนี้
อันนี้เป็นคล้ายเส้นสวัสดหรือเปล่าเส้นเล็กจิ๋ว
เส้นเกาหลีแล้วกัน เอานี้แล้วกัน
โอเค
อ่ะ นี่อ่ะ
อ่ะ
ซอสปอนสึคืออะไร
ไหน ก็คล้ายๆน้ำซุปที่ผสมอะ ผสม
อ๋อ เรามีปลาแห้ง Sweet Cooking Rice Seasoning อุ้ย
อืม
เราต้องล้างเลมอนด้วยเกลือก่อน จะได้ขจัดคราบสิ่งสกปรกจากเลมอนออกไป Can you help clean up the lemon? Can you help?
Hello.
Hello
Hello. Hello.
Hello
Do you love it?
อ่ะ
It's your favorite thing now. I think it's gonna be tasty. Tasty, tasty. Only 2 minutes left. These are my eyes.
<laughs> ช้อนละลูกอะพี่ เกลือช้อนละหนึ่งลูก
Good job, honey. Well done. You worked so hard. เขาบอกให้หั่นบางๆอ่ะ เขาบอกให้มันบาง
ต้องหั่น บางๆ อืมกลิ่นมันหอมว่ะ
ต้มเส้นก่อน
หอมมาก
เดี๋ยวเราจะใส่เส้นนี้นะคะ ลงไปต้ม
เอาให้หมด
ขอชิม เส้นนี้แบบ
ไวมากเลยอ่ะ
สุกเร็ว โอ้ look at that
I'm waiting, I'm waiting, I'm waiting, I'm
ไง เหนียวนุ่ม
อร่อยมากอร่อยมาก
waiting, I'm waiting.
อร่อยมาก
โอเค
เดี๋ยวจะใส่ในนี้นะคะ ให้เหมือนเกาหลี
เส้นเกาหลีน้ำซุปญี่ปุ่น
ใส่เส้นแล้วเรียงไปในชาม
อ้าวมือ
เรียงไปในชาม ให้สวยงาม
Eyes.
โอ้ มันเป็นยังไง
Wait.
It tastes better with a little bit of salt จริงๆ How is it? It tastes better?
Mm-hmm. Great. Mm-hmm.
มา
จริง ดีขึ้นไหม
Better?
อืม
พ่อสามารถกินได้ทั้งแผ่นเลย พ่อสามารถกินได้ทั้งแผ่นเลย
เนี่ยเหรอ
เด็กๆนี่ดูดกันแบบ
อมเข้าไปเหรอ
เฮ้ย บ้าไปแล้วอะ
สบาย
You think you can do that?
หน้านิ่ง
หน้านิ่ง
ปากแหลมเปี้ยวเลย
อ่ะ ระหว่างที่พี่เหว่งหั่น เดี๋ยวมาทำน้ำซุป
น้ำจุ๊บ
น้ำจุ๊บ
เราก็ทำแบบมั่วๆไปเลยนะ ซอยซอสนิดนึง โอ้ไม่ได้ rice cooking
พี่โทษ
ใส่ปลาแห้ง ใส่น้ำตาลนิดหน่อย ก็เสร็จแล้วน้ำซุป ได้ละ
โอเค
I show you how to do it, okay? วางไว้ให้มันเหมือนดอกไม้
ฮึบ นั่นแหละเก่งมากเอาชิ้นต่อไป
Oh, at the center too. โอ้ดูสิ
อืม
flower ของจริง
อ๋อ โอเคค่ะ
นี่คือน้ำซุปที่เสร็จแล้ว
อืม
ว้า
อืม
ว สวยอ่ะ สีมันดูอ่อนโยน
กินได้ไหมเนี่ย หรอมันจะอร่อยไหม
อร่อย
ฮะ
อร่อย
นิดหน่อย
อร่อย
อร่อย
อร่อย ชิมน้ำซุปก่อน
ดีมาก
Yummy, yummy.
เหรอ
Yummy, yummy.
เป็นไง
สดชื่นป่ะ
เป็นไงอ่ะ
แปลก มันเปรี้ยวๆแปลกๆอะลูก
ก็มันก็คือเลมอน noodle ค่ะ
เหรอ
เขากินกันนะ
โดนทลายไปแล้ว
หน้าร้อนอะไรอย่างเงี้ย กินเหมือนคนเกาหลีเลยดิ
เฮ้ยเป็นเล่นไป
ไปเล่นไปคืออะไรเป็นไร
เป็นเล่นไป
เป็นเล่น เป็นเล่นคือเป็นไร
รสชาติมันเปรี้ยวไปหน่อยน่าจะต้องเติมความเค็มของตัวซอสเข้าไปเพิ่มอ่ะ
อืม อืมอืมอืม
กลิ่นมะนาวมันหอมแต่ว่ามันเป็นการเปรี้ยวนำไปนิดนึง
เพราะถ้าใครเอากลับไปทำที่บ้านก็ลดมะนาวลง
ใช่
เมนูที่สองก็คือ ฮันนี่เลมอน
โอเค
ขั้นตอนการทำไม่ยากเลย แต่ว่าขวดแก้วเนี่ยนะคะ ต้องผ่านการ pasteurize ด้วยความร้อน
There you go.
และแห้ง อ่ะ The lemon in here. Every three slice of lemon we put honey in there.
A little bit honey, right?
A little bit of honey.
A little bit.
A little bit more honey, a little bit more.
อืม
You can ที่กันใส่นะคะ a little bit more means
A little bit ของแม่คือเท่านี้นะคะ ปืด
Oh my god.
And then you put more.
Lemon again, honey again, lemon again, honey again เท่านี้เลย
อืม
แล้วเวลาเรากินฮันนี่เลมอนผสมน้ำร้อนอ่ะ มันจะช่วยเรื่องระบบขับถ่ายด้วยนะ ดื่มตอนเช้า
สุดยอดน่ากินจังเลยอ่ะ
That's it. Whoa. And then we cover it up and put it in the fridge. Okay. And we put in the fridge. อันนี้เรามีดองไว้แล้วนะคะ เราจะเอาอันนี้มาชิมกัน
I am gonna taste this one, but not have much.
คือ
เราใส่ดอกเก๊กฮวยไปด้วยนะ And you put some warm water.
คนให้เข้ากัน โอ้
มันอร่อยจริงๆ มันสดชื่น มันให้ความสดชื่นหอม แล้วก็ความหวานของฮันนี่ก็หอมเหมือนกัน
I feel rainbow.
โอ้โห
อร่อยจน I feel rainbow.
อืม อร่อย
ตัวนี้อร่อยนะ
อร่อยอร่อย อันนี้สดชื่นจริง อะไรที่ดีแล้วก็ทำตามนะครับ
อีกแก้วให้เรนนี่นะ
ไอ้แม่ครัวคนล่าสุดที่พากมาคือชงแบนอ่านหนังสือเลยอะ
กดใจตรงนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะและนี่บอกกับและนี่บอกกับ